วันนี้อยู่กับเจ้า Honda Accord 2.4 TECH นะครับ เป็นตัวท็อปเครื่อง 2004 ปี 2014 คันนี้นะครับ ตัวท็อปมีซันรูฟครับ นุ่มและแน่นแบบไม่ย้วย คิดว่าวัยรุ่นน่าจะชอบ Accord กันมากกว่า เรื่องอัตราลงอัตราเร่งนี่คือไม่ต้องห่วงเลย ทั้งเรื่องดีไซน์ทั้งเรื่องอะไรผมว่า Accord รู้สึกจะดูลงตัวที่สุด วันนี้อยู่กับเจ้า Honda Accord 2.4 TECH นะครับ เป็นตัวท็อปเครื่อง 2004 ปี 2014 คันนี้นะครับ วันนี้เดี๋ยวเรามาดูความสวยรอบคันก่อน และเราจะมีโอกาสพาไป test drive กันด้วย เริ่มแรกกันนะครับ คันนี้ได้รถสีขาว ไฟเป็นโปรเจคเตอร์ LED มีครบเลยนะครับ ตัดหมอก LED และที่สำคัญตัวท็อปมีซันรูฟครับ ล้อแม็ก อันนี้เป็นล้อแม็กเบิกใหม่นะครับ เป็นสี Hyper พอใส่เข้าไปแล้วเนี่ยทำให้ตัวรถเนี่ยดูแพงขึ้นมาเลยครับ มาพร้อมกับ Dane Wash ครับ ด้ามจับประตูโครเมียมพร้อมปุ่มปลดล็อกนะครับ มาที่ด้านท้าย ด้านท้ายนะครับ ไฟท้าย LED นะครับผมมีกล้องหลังมาให้ด้วย ด้านล่างมีโครเมียมแจมเข้ามานะครับทำให้รถดูดีขึ้น ด้านท้ายนะครับ นี่ที่เก็บสัมภาระกว้างมากร่องน้ำทุกอย่างชัดเจนครับ เม็ดอาร์คยังอยู่ที่สำคัญซุ้มยางอะไหล่มีให้พร้อมนะครับ ซุ้มเดิมๆเลยครับยาแนวโรงงานเดิมยังอยู่เลยเนี่ยครับยาเดิมโรงงานโครงสร้างสวยๆอุปกรณ์ครบ ครับเดี๋ยวเรามาดูเครื่องยนต์กันหน่อยครับ แล้วก็ เราจะให้ดูโครงสร้างนะครับ เครื่องยนต์ 2.4 รถสวยๆครับ โครงสร้างเดิมไม่มีชนหนักพลิกคว่ำตัดต่อจมน้ำแน่นอนนะครับ เม็ดอาร์คพวกอะไรอย่างเงี้ยยังอยู่ดีเลยครับ ซุ้มล้อเม็ดอาร์คทุกอย่าง ก่อนส่งมอบถ่ายน้ำมันเครื่องให้นะครับ ลูกค้าไม่ต้องห่วงเลย ลูกค้าได้ไปเนี่ยเติมน้ำมันใช้อย่างเดียวได้เลยครับผม ครับเดี๋ยวเรามาดูภายในกันครับ ภายในนะครับคันนี้ได้เป็นเบาะหนังสีดำจากโรงงานนะครับ บอกเลยว่าสวยมากๆ ตัวลายไม้ตรงกลางเนี่ยก็จะเป็นออกโทนสีน้ำตาลดำๆนะครับรถก็จะดู เข้ากันกับตัวที่เป็นคอนโซลสีดำตัดกับนี่ครับสีเงินนะครับรถเลยดูแบบแฝงไปด้วยความหรูที่มีอารมณ์สปอร์ตอยู่ด้วย ตัวเบาะคู่หน้าเบาะไฟฟ้าครับเบาะคนขับมี memory 2ตำแหน่งนะครับ แล้วเราสามารถปรับเบาะคนนั่งผ่านตรงนี้ได้ด้วย วิทยุแอร์ทุกอย่างใช้ได้หมดครับ Push Start พวงมาลัย multifunction Cruise Control ครบๆเลยครับผม แล้วก็คันนี้นะครับพิเศษอีกอย่างหนึ่งของรถคันนี้คือมีซันรูฟนะครับ เดี๋ยวเราเปิดซันรูฟให้ดู บอกเลยว่า อลังการมากๆ ได้รถตัวท็อปนะครับเนี่ยเวลาเนี่ยตอนนี้ก็ใกล้หน้าหนาวแล้ว เวลาไปเที่ยวหน้าหนาวเจอที่อากาศดีๆก็เปิดซันรูฟรับลมได้ครับ ครับมาต่อกันที่ด้านท้ายนะครับ ด้านท้ายก็เบาะหนังสภาพดีทุกตำแหน่งนะครับ โอ้พื้นที่ขาเหลือๆเลย หัวเหลือๆเลยนั่งสบายมีที่เก็บสัมภาระด้านหลังทั้งสองเบาะนะครับ มีที่วางแขนด้านหลังมาให้ด้วย แล้วก็ มีที่วางแก้ว2ตำแหน่ง ตรงที่วางแก้วก็ตกแต่งเป็นลายไม้สีเข้มนะครับรถก็ดูดีเลยนี่ ตรงนี้ก็แต่งด้วยลายไม้สีเข้มมีแอร์หลัง แล้วก็ถ้าร้อนมีม่านข้างมาให้ด้วยครับ บอกเลยว่าครบจบม่านหลังก็มีนะครับ บอกเลยว่า full option ฮะ ครับแล้วก็รถคันนี้นะครับ ความพิเศษอย่างที่แจ้งไป เรารับประกันโครงสร้างให้ไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำตัดต่อกองไม้และนี่คือ เป็นการันตียืนยันนะครับ เป็นผลตรวจ inspection นะครับ จาก One Two Car นะครับผมนี่ก็คันนี้จะได้คะแนน 5 ดาวนะครับ ตรวจรายละเอียดรถต่างๆครับ เรื่องโครงสร้างเรื่อง ระบบต่างๆนะคือ รถพร้อมใช้ครับ แล้วก็นี่ครับ อยู่ในคุณภาพที่ดีเห็นไหมเขียวหมดเลย คือตัวรถเนี่ยพร้อมใช้เลย ลูกค้าแค่ซื้อไปเติมน้ำมันใช้ได้เลยครับ สบายใจได้เลย ครับ แล้วตอนนี้เราก็มาอยู่ข้างในเจ้า Honda Accord นะครับ รุ่น 2.4 TECH ตัวท็อปปี 2014 ก็เดี๋ยวเราจะพาไปลอง feeling กันขับขี่นะครับ ไป test drive กัน สัมผัสแรกที่ขึ้นมานะครับ ก็แน่นอนครับ ระดับรถ Accord เนาะสัมผัสถึงความนุ่มนวล แล้วก็หรูหรา การตกแต่งเอ่ยรายละเอียดในการประกอบทุกอย่างนี่คือ รู้สึกพรีเมียม แล้วก็วัสดุที่ใช้ค่อนข้างดี ทั้งเป็นลายไม้ที่คาดพวงมาลัย ลายไม้ตรงคอนโซลทุกอย่าง รถดูดีมาก แต่ก็ไม่ได้ยวบย่ามนะ หมายถึงแบบมีความนุ่ม แต่ก็ไม่ได้ย้วย น้ำหนักพวงมาลัยก็กำลังดีไม่ได้หนักเกิน ทัศนวิสัยเนี่ยเป็นรถที่กระจกใหญ่มองง่ายครับ แล้วก็ไม่มีอะไรมาขวางไม่มีอะไรมากั้นนะครับ มองง่ายมองสะดวกทางซ้ายขวา กระจกหลังมองง่าย ต่อให้เปิดม่านหลังก็ยังมองดูสบายไม่ได้รู้สึกขัดอะไร แล้วมีกระจกตัดแสงมาให้ด้วยค่อนข้างดีเลย แล้วก็เรื่องการเก็บเสียงการเก็บเสียงค่อนข้างดีครับ แล้วก็การเก็บพวกรอยต่อก็สะเทือนขึ้นมาน้อยมาก การเข้าโค้งเนี่ยก็เข้าโค้งได้มั่นใจครับ ไม่มีโยนไม่มีย้วยไม่มียบย่ามเลยนะ แล้วก็ handling พวงมาลัยเนี่ย รู้สึกว่าเนี่ยเขาดั่งใจนะ คมนะผมว่า ค่อนข้างกระชับ ไม่มีอาการโยนตัวไม่แบบ ไม่เวียนหัวแน่นอนครับ ครับแล้วตอนนี้นะครับ เดี๋ยวเรามาลองดูอัตราเร่ง0ถึง100ของเจ้า Accord 2.4 TECH คันนี้กันนะครับ 3 2 1อื้อหือไม่นะออก 100แล้วครับ บอกเลยว่าไวมาก ไวมากแล้วก็เสียงเร้าใจด้วย เสียงตอนลากรอบนี่คือแบบ เนี่ยตอนเติมคันเร่งแบบ แล้วมาเรื่อยๆด้วย ผมบอกเลยว่า ถ้าเรื่องอัตราเร่งหายห่วงครับ ขับเดินทางไกลเร่งแซงจังหวะแซง สบายๆครับ ก็ถ้า Accord เนี่ย ถ้าพูดถึงถ้าเขาจะมีคู่แข่งทางการตลาดแบบชัดๆเลยก็จะมีอยู่ 2 รุ่นก็มี Toyota Camry กับ Nissan Teana ซึ่งถ้าเอาตามตรงตามความรู้สึกส่วนตัวเนี่ยผมจะชอบ feeling ของ Accord มากที่สุด ก็คืออย่าง Camry บางทีจะออกไปทางนุ่ม Teana นี่ยิ่งนุ่มเลย สบายๆนุ่มนุ่มเรียบหรูนุ่มๆหน่อยแต่ Camry ก็จะ นุ่ม นุ่มเหมือนกันแต่ก็อาจจะมีความกระด้างขึ้นมานิดนึง Accord นี่ก็จะเป็น feel แน่น นุ่มและแน่นแบบไม่ย้วยเท่าไหร่ คิดว่าวัยรุ่นน่าจะชอบ Accord กันมากกว่า มันมีความ firm กว่า2คู่แข่ง แต่ถ้าเป็นผู้ใหญ่หน่อยก็อาจจะชอบเทียน่า ถ้าอยู่ตรงกลางเลยก็อาจจะเป็นแคมรี่ แต่ถ้าส่วนตัวเนี่ย ผมว่า Accord เนี่ยขับสนุกสุด และยิ่งได้เครื่องใหญ่อย่าง 2.4 เนี่ย อัตราเร่งนี่คือไม่ต้องห่วงเลย เดินทางไกลๆ เติมมาทั้งเรื่องดีไซน์ทั้งเรื่องอะไร ผมว่า Accord เนี่ยใน 3 รุ่นด้วยกันเนี่ยปีเดียวกันนะตอนนั้นผมว่า Accord รู้สึกจะดูลงตัวที่สุด ก็ได้ไปลอง test drive ความรู้สึกของ Honda Accord กันแล้วนะครับ ก็ต้องบอกเลยว่ารถคันนี้เหมาะกับคนที่ต้องการหารถสมรรถนะดี ในราคาที่ย่อมเยานะครับ เดินทางไกลบ่อยๆเนี่ยขับทางไกลบอกเลยสบายมากๆ แล้วก็ได้ราคาย่อมเยาครับ คือแค่ 399,000 บาท ถ้าท่านใดหารถใหญ่ขับดีสมรรถนะดี feel ผู้บริหารนะครับ แนะนำเลยครับ Honda Accord คันนี้เลยครับผม
หากใครที่เห็นคลิปนี้แล้ว ผมฝากกดติดตามเพจ Car Collection ไว้หน่อยนะครับ เพราะทางเราจะอัปเดตรถเข้าใหม่ตลอดเวลา และถ้าท่านใดสนใจสามารถกดมาสอบถามแอดมินได้ ขอคลิปรีวิวได้ เรายินดีให้คำปรึกษาทุกเคสเลยครับผม